ในคอกเนี้ยประมาณ สามสิบ ตัว สามสิบ ตัวพี่จะใช้หญ้าเนเปียหญ้าแพงโกล่า
ครับ
เปลือกมันล้าง
ครับ
แล้วก็ผิวถั่ว มื้อหนึ่งตกต่อตัวก็จะอยู่ประมาณ
สาม
แปด บาทต่อตัวต่อวัน หญ้าเนเปีย ยี่สิบห้า กิโล ใช้เปลือกมันล้าง สิบ กิโล
ครับ
ครับผม แล้วใช้ผิวถั่ว
หนึ่งในปัญหาหลังจากที่ผมได้ไปสัมภาษณ์ผู้เลี้ยงแกะผู้เลี้ยงแพะมากกว่าร้อยฟาร์ม ปัญหาที่มักจะพบเจอกันบ่อยก็คือโรคขาอ่อนแรงเฉียบพลัน สาเหตุก็เกิดมาจากการได้รับแคลเซียมกับวิตามิน บี ไม่เพียงพอ บางตัวรักษาทันก็หาย บางตัวรักษาไม่ทันก็ตาย และสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือเสียเวลาในการดูแลรักษา แทนที่ผู้เลี้ยงจะได้ใช้เวลาไปกับความสุขอื่นๆ Extra Sheep Premix จึงถูกผลิตขึ้นมาเพื่อลดความเสี่ยงและป้องกันอาการดังกล่าวสำหรับแพะแกะโดยเฉพาะ สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายและใต้คอมเมนต์ กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีถึงบ้าน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ สำหรับมือใหม่ ที่อยากจะเลี้ยงแกะแต่ว่าพื้นที่ไม่อำนวยหรือว่าอาหารหยาบยังไม่ได้เตรียมไว้นะครับ คลิปนี้ เป็นการเลี้ยงแกะที่ซื้อทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่หญ้าเนเปีย กากมันล้างหญ้าแพงโกล่า แต่ เลี้ยงยังไงให้มีกำไร เลี้ยงยังไงให้อยู่ได้ แล้วเลี้ยงยังไงให้ได้ผลผลิตตามที่เราต้องการ รายละเอียดจะเป็นไงไปดูกันในคลิปเลยครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อุ้ยนะครับ คอกแกะกวินวิภา ครับผม
อยากให้พี่อุ้ยเล่าเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงแกะหน่อยครับ ว่าต้องใช้อะไรยังไงนะฮะ ครับผม
ตอนนี้ทางฟาร์มนะครับ ทางคอกของคอกแกะกวินวิภานะครับ จะใช้หญ้าเนเปีย
ครับ
หญ้าแพงโกล่า
ครับ
เปลือกมันล้าง
ครับ
แล้วก็ผิวถั่ว
สี่อย่าง
สี่อย่าง
ครับผม
ครับผม ปริมาณอัตราการใช้ ก็จะเป็น หญ้าแพงโกล่าเนี่ยเราจะห้อย ห้อยรอรองรับไว้อยู่แล้ว ทุกวันหมดหมดเติมหมดเติมอยู่ตลอดเวลา
อืม
แต่ส่วนอัตราการใช้ในการผสม
ครับ
อาอาหารเนี่ย พี่จะใช้ หญ้า เนเปียสองส่วน
ครับ
ผสมกับเปลือกมันล้างหนึ่งส่วน
ครับ
แล้ว ใช้ ผิวถั่วเหลือง top บนโรยบน
อืม
เล็กน้อยเพื่อให้เขากระตุ้นความอยากของเขากินแต่ เฉพาะแค่ หญ้าเนเปียกับเปลือกมันล้างเนี่ยเขาก็จริงๆเขาก็ทานอยู่แล้วแหละแต่เราเหมือนว่ากระตุ้นให้เขาอยากเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง
ครับ อ๋อครับผม
ครับผม ในคอกเนี้ยประมาณสามสิบตัวสามสิบตัวพี่จะใช้ หญ้าเนเปีย ยี่สิบห้ากิโล
หญ้าเนเปีย ยี่สิบห้า กิโล
อ่าใช้เปลือกมันล้าง สิบกิโล
ครับ
ครับผมแล้วใช้ผิวถั่ว ห้ากิโล ผสม
ครับ
หรือ top บนวาง top บน
อันนี้คือใน หนึ่งมื้อหรือหนึ่งวัน
ในหนึ่งมื้อครับผมใช่
หนึ่งมื้อนะครับ
ในฟาร์มของพี่อุ้ยเนี่ยทั้งหมดประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยตัวเนี่ยรวมลูกด้วย
ครับ
พี่จะใช้ อ่า หญ้าเนเปียวันละสองร้อยห้าสิบกิโล
ครับ
ใช้เปลือกมันล้างประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล
อืม
ครับผมแล้วก็ผิวถั่วลิสง ประมาณสี่สิบห้ากิโล
ครับ
สี่สิบถึงสี่สิบห้ากิโลแล้วแต่ว่าอ่าวันนี้จะมีพิเศษให้พวกลูกน้อยเด็กๆหย่านมหรือเปล่า
อืม
อ่าของลูกผสมนะครับ
ครับ
จะกระตุ้นให้เขากินเท่านั้นเอง
แต่ถ้าเป็นในส่วนของ สามสิบ ตัวนี้ก็คือหญ้าเนเปีย มือละ ยี่สิบห้า โล
ใช่
เอ่อ
มันล้าง
เปลือกมันล้างอีก
สิบ สิบสองโล
สิบสองโล
สองโลสิบโลสิบสองโลประมาณนี้ครับผม
ครับประมาณนี้
มื้อหนึ่งตกต่อตัวก็จะอยู่
สาม
ประมาณแปดบาทต่อตัวต่อวัน
เราคำนวณง่ายว่า แปด บาทต่อตัวต่อวัน
ใช่ครับผม
อันนี้คือเราของพี่อุ้ยซื้อทุกอย่าง
ซื้อทั้งหมดซื้อทั้งหมดรวมค่าแพงโกล่าใช่
ซื้อทั้งหมด ครับ
ซื้อทั้งหมดเลยเพราะพี่อุ้ยมีพื้นที่อยู่แค่สามไร่
แพงโกล่าก็ซื้อ ครับ
สามไร่ใช้พื้นที่ในการสามไร่ในการเลี้ยงสัตว์อยู่สองร้อยห้าสิบตัว
อืม ครับ
ใช่ครับผม
แสดงว่าพื้นที่กับแหล่งอาหารไม่ใช่อุปสรรคของคนที่อยากจะเลี้ยงจริงๆ
ใช่ครับผม
ครับ
ใช่คราวนี้เราดูที่ว่า เรามีค่าใช้จ่ายเท่านี้เราเลี้ยงยังไงถึงจะได้มี ผลตอบแทน
ครับ
ที่จะกลับมาให้คืนคืนให้คุ้มค่ากับการที่เราลงทุนไป
อืม
อืมครับผม
ครับ
ยิ่งสำหรับคนที่เริ่มเลี้ยงใหม่เนาะ
ครับ
เริ่มเลี้ยงใหม่ถ้ามีแปลงหญ้ามีแปลงหญ้าในเปียยิ่งจะทำให้ ลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมากเลย
อืม
ใช่ครับผม
ครับ ในส่วนนี้ก็จะมี เอ่อ หญ้าเนเปีย เปลือกมันล้าง ผิวถั่ว แล้วก็หญ้าแพงโกล่า
ใช่ครับ
ที่แขวนไว้ให้
ใช่ให้เขาแทะเล็ม
เรามีความจำเป็นแค่ไหนที่ต้องเป็นหญ้าแพงโกล่าแขวนไว้ครับพี่ มันมันช่วยเรื่องอะไรครับ
อืม ให้คลายเครียดแล้วก็ให้ช่วยในการเคี้ยวเอื้องในการระบบย่อยของเขา ครับผม
อืมครับ
เพราะว่าในตัวของแกะเนี่ยเขาสามารถ แลกเนื้อ ได้ดีอยู่แล้วกับ
ครับ
กับพวกหญ้าครับผม
แสดงว่า ไม่มีปล่อยแปลงเลยของพี่อุ้ยเนาะ
ของพี่อุ้ยไม่ได้ปล่อยเลยครับผมเพราะของพี่อุ้ยพื้นที่น้อยมาก
ไม่ได้ปล่อยเลยนะครับ ครับ อาหารที่กินมาที่ที่พูดมาที่เล่ามานะครับ มีปัญหาในเรื่องท้องอืดหรือว่าเรื่องอะไรไหมครับ
ไม่มีนะครับตอนนี้เพราะเหมือนว่าเรา พี่อุ้ยก็ใช้คำว่าลองผิดลองถูกมาหลายอย่าง กับเรื่องข้าวโพดสับข้าวโพดหวานข้าวโพดเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นข้าวโพดถ้าไม่ใช่ว่าปลูกไว้สำหรับให้สัตว์จริงๆเนี่ยถ้าเราไปซื้อตามแปลงหรือเป็นข้าวโพดหวานข้าวโพดแอ้เนี่ย อาจจะโดนสารเคมี ทำให้สัตว์เราเนี่ยท้องเสีย ลูกหลุดลูกไหล ทำให้ถึงกับเสียชีวิตได้เลย
อืม
ครับผม
ครับ
แล้วกว่าจะกลับมาคืนสู่สภาพเดิมเนี่ยยากพอสมควรพี่อุ้ยก็เลยตัดให้เป็นหญ้าที่ไว้สำหรับอาหารสัตว์โดยเฉพาะ
ครับ
อ่าก็คือหญ้าแพงโกล่า แล้วก็หญ้าเนเปียยังไงไม่ได้มีการฉีดยาอยู่แล้ว
อืม
อ่าสิ่งที่ระวังณตอนนี้ของพี่อุ้ย โชว์พี่โยเลยเรียบร้อย
โชว์พี่โย <laughs> เรียบร้อยเลยครับโชว์พี่โยพอดี
อ่า ของพี่ก็คือเปลือกมันล้าง
<laughs> ครับ
เราต้องเลือก โรงงานที่สะอาด อ่าเลือกรถขนส่งที่เขาดูแลเรื่องความสะอาดเรื่องเปลือกมันล้างให้เราเพราะว่า อาจจะมีทรายหรือเปลือกขนมมีหินเนี่ยเราต้องต้องดูตรงนี้ต้องฝากดูตรงนี้
อืม ถ้าถ้ากินเข้าไปนี่
ก็อันอันตรายต่อสัตว์เหมือนกันใช่ครับแต่จะสามารถลดต้นทุนของเราได้เยอะพอสมควร
อันตรายเหมือนกันนะครับ ครับ
ครับผม
แล้วก่อนข้าวโพดก่อนเอ่อเปลี่ยนมาเป็นเงี้ยพี่เคยพี่อุ้ยเคยลองข้าวโพดมาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วเคยลองอะไรไหมครับ
พี่อ่าจะมีแค่ ข้าวข้าวโพดกับหญ้าเนเปียนี่แหละหลักๆแล้วจะมีข้าวฟ่างอีกอย่างหนึ่ง
ข้าวฟ่าง
ใช่
ข้าวฟ่างคือข้าวฟ่าง
ข้าวฟ่างข้าวฟ่างจัมโบ้สปีดจัมโบ้ใช่ครับผม
จัมโบ้ เป็นไงบ้างครับ
อ่า ต้องหมัก ถ้าเป็นข้าวฟ่างต้องหมักส่วนมากจะอ่าจะทำให้เขาท้องอืดถ้าเราไม่ได้หมัก ถ้าเป็นข้าวฟ่างนะครับ
อืม ครับ
แต่สุดท้าย ทั้งนี้ถ้าให้ทันต่อการกินการใช้ในฟาร์มเรา
ครับ
ควรที่จะเป็นเนเปียสำหรับ การเริ่มต้นเลยนะครับ
ครับ
เป็นเนเปียนี่จะจบเลย
อืมพี่อุ้ยแนะนำเป็นเนเปียเป็นหลัก
ใช่เนเปียเป็นหลักหญ้าเพงโกล่า
แล้วก็มี หญ้าเพงโกล่าเสริม
ครับผม
ในเรื่องของการเคี้ยวเอื้อง
ส่วนอย่างอื่นเราจะไป mix จะไปใช้อะไรจะใช้หัวอาหารหรือผิวถั่ว
ครับ
อันนี้อยู่ที่กำลังของเราแล้วว่า เราอยากจะใช้ตรงไหนมาเติมเต็มให้เขา
อืม
ครับผม
ครับ
ยิ่งเรา ลดต้นทุนเรื่องอาหารได้มากเท่าไหร่ ผลกำไรของเราก็ยิ่งจะมากขึ้นเท่านั้น
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็เป็นข้อคิดแล้วก็ประสบการณ์จากที่พี่อุ้ยลองผิดลองถูกมา
ครับ ใช่ครับ
ตลอดตลอดระยะเวลาแปดปีนะครับ
ครับ
อืมแล้วระบบน้ำครับพี่เป็นไงบ้างครับ
ระบบน้ำตอนนี้ พี่อุ้ยมาใช้เป็นระบบลูกลอย
ระบบลูกลอย
ลูกลอยครับผมเป็นอ่างสำเร็จอ่างสแตนเลสอ่างสำเร็จ ครับผม พอ สัตว์ดื่มกินน้ำไปเนี่ย เขาก็จะเติมด้วยอัตโนมัติ แล้วก็
อ๋อ
จะทำให้น้ำใสอยู่ตลอดเวลาคราวนี้
ครับ
สัตว์ พวกตระกูลแพะแกะเนี่ยเขาจะชอบดื่มน้ำสะอาดกันอยู่แล้ว
อืม
อืมเขาจะทำให้สุขภาพของเขาอะดีขึ้นครับผม
ครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ถังใหญ่เนาะ
ใช่ครับเป็นต่อต่อกับ
ครับเป็นถังเล็ก
อ่าระบบประปาของในฟาร์มของเราเอง
ๆ ครับ
ยิ่งถ้าเราผสมอ่าวิตามิน บี สิบสอง ลงไปในถังไปอะไรเงี้ยเราก็สามารถผสมได้เลย
ครับ อ๋อ
หรือเราจะถ่ายพยาธิอย่างเงี้ยเราสามารถผสมในถังรวมได้เลย
ครับ
ครับ
ก็คือ ไม่ใช้ถังใหญ่เพราะว่าจะได้น้ำสะอาดอยู่
ใช่ครับ
ตลอดเวลานะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ถ้า ถ้าถังใหญ่มาก ไอ้พวกขี้ตะไคร้พวก
มูลใช่ครับมูลมูลสัตว์ขี้ตะไคร่จะเกาะขึ้น
อืม ไอ้ตรงที่ว่ายื่นออกไปครับพี่
ครับ
มัน มันช่วยได้ใช่ไหมครับ ในเรื่องของที่ว่าแกะจะไปขี้ใส่
ใช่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 เลยครับ
อ๋อ
ให้ยื่นอยู่ข้างนอก
ครับ
เขาจะยื่นหัวออกไป
ครับ อืม ก็จะเป็นการยื่น หัวเอาไปกินในลักษณะนี้นะครับ เคยเอาไว้ข้างในไหมครับ
หักครับ <laughs> เอาไว้เกาเล่นเลย
หัก นะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะทดลองว่าเอาไว้ข้างในได้ไหม พี่อุ๋ยบอกว่าหัก
หรือถ้าเราใช้เป็นลูกลอยแล้วใช้ถัง ถังน้ำมันผ่าครึ่งก็ได้
ก็ได้นะครับ
แต่อ่าตะไคร่ก็ชอบขึ้นอีก
สแตนเลสไม่
ไม่ค่อยไม่ค่อยขึ้นใช่ครับผมไม่ค่อยขึ้น
ไม่ค่อยขึ้น อ๋อ นะครับ ก็ลงทุน
ครับผม
ลงทุน
รอบเดียว
นิดรอบเดียวแล้วก็สบายๆไปเรื่อย
ใช่ครับไปหาดูได้เลยในเพจ เครื่องมือสัตว์ต่างๆมีครับผม
ๆครับ ราคาประมาณเท่าไหร่ที่พี่สั่งมาครับ
ประมาณ อยู่ที่ ช่วงจังหวะแล้วแต่โปรโมชั่นหกร้อยถึงแปดร้อยครับผมอยู่ประมาณนี้
อืม สามสิบตัวก็ใช้แค่
สองอัน
สองอัน แต่จริงๆเราใช้ตัวเดียวก็ได้เพราะว่า
ใช่ครับ ตัวเดียวก็พอ
แต่อันนี้แบ่งแบ่งข้อกัน
เราแบ่งครึ่งใช่ครับ
ครับผม ได้ครับ งั้นเดี๋ยว เราไปดูกันที่ โรงเก็บอาหารของพี่อุ้ยว่าเก็บยังไงหรือว่ามีเทคนิคการเก็บอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ ได้ครับ
ครับผมได้เลยครับ
พี่อุ้ยมี วิธีการเก็บหญ้าเนเปียกับเปลือกมันล้างยังไงบ้างครับ
อ่าจะมีบรรจุอยู่ในถัง
ครับ
ครับผมแล้วก็ถ้าถังเราไม่พอก็จะใส่ถุง
อ๋อ
ครับผมใส่ถุงเพื่อหมักไว้ถนอมอาหารไว้ครับผม
ครับ ตรง ตรงที่เราเห็นเนี่ยก็คือกองหญ้าเนเปีย
ใช่ครับผม กองยาเนเปียอ่าสั่งมาจากโคราชต้องซื้อเขาทั้งนั้นเลย
ที่สั่งซื้อ คือทางนั้นเลยนะครับ
<laughs> ใช่ครับผมเพราะว่าของของเรามีแต่ไม่เพียงพอ
ครับ
ใช่ของพี่อุ้ยไม่เพียงพอ
พี่อุ้ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเราเคยคิดที่จะปลูกเองไหมหรือว่ามันเจออุปสรรคอะไรยังไงครับ
พี่เคยปลูกเองและคราวนี้พอพอปลูกเองปุ๊บ การจัดการทางด้านคนงานและเครื่องมือเครื่องจักรเนี่ย เวลาถึงหน้าฝนเนี่ยเราไม่สามารถตัดเขาได้ทัน
ครับ
มันก็จะสูงใหญ่และแก่เสียหายไปโดยที่ว่าเราไม่ได้เอามาใช้งานครับแต่ถ้าในในฟาร์มหรือฟาร์มไหนที่เริ่มต้นมีคนงานหรือมีเครื่องจักรอยู่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
พี่แนะนำเลยในการปลูกเนเปียเนี่ยเพราะว่าเป็นรายได้ในฟาร์มของเราได้ด้วย
ครับ อืม
ใช่ครับผม
พูดถึงว่าถ้าอย่างเงี้ย คนที่ไม่ได้เลี้ยงแต่ปลูกหญ้าเนเปียไปให้คนเลี้ยงซื้อ
สามารถเนี่ยอย่างปลูกให้พี่อุ้ยเนี่ยเดือนพี่อุ้ยใช้เกือบยี่สิบตัน
ครับ ยี่สิบตันก็อย่างน้อยก็ต้องสักห้าไร่
ยี่ ใช่ครับผม
ห้าไร่
ใช่ต้องใช้ประมาณ
ถ้าจะให้ทุกเดือนก็ต้องมีถึงสิบไร่หรือสิบห้าไร่
ใช่ครับผม
ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังสนใจจะปลูกหญ้าเนเปียติดต่อเข้ามาที่พี่อุ้ยเลยนะครับ <laughs> ครับ
ครับผม
แล้วเปลือกมาล้างครับพี่
เปลือกมันล้างพี่อุ้ยจะใส่ถังครับผม
อืม ใส่ถังไว้อย่างนี้เขาอยู่ได้นานไหมครับ
อยู่อ่าได้สามเดือนสบายๆครับ
สามเดือน
ใช่ครับเริ่มหอมแล้วเริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว
ถังนี้ก็เท่าไหร่ร้อย
พี่ใส่ประมาณอ่าถังร้อยยี่สิบลิตรใส่ได้ประมาณแปดสิบกิโล
ครับ อ๋อ
ถ้าเป็นเปลือกมันล้างครับผม
ครับ เปลือกมันล้างก็เก็บอย่างนี้ ก็ไม่ได้เข้าร่มไม่ได้อะไรครับ
ใช่ ใช่ครับเราจะทำให้เหมือนว่าให้แก๊สเขาเร่งให้แก๊สหมดไวด้วย
อ๋อ
อืมแต่พอพอเราเปิดดูแล้วข้างในเริ่มไม่ร้อนแล้วเริ่มเริ่มเหมือนว่าคายแก๊สหมดแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราก็เข็นเข้าไปด้านใน
อืม
ครับผม
ครับ ส่วนนี้ก็เป็นหญ้าเนเปียที่ถัง
ถังไม่พอใช่ครับ
ไม่พอ ก็เลยใส่ไว้
ใช่บางทีก็ไว้ให้พวกพี่น้องใกล้เคียงเกษตรกรใกล้เคียง
ก็มาซื้อไป
มาซื้อแบ่งไปครับผม
อย่างนี้ขายเท่าไหร่ครับ
อ่ากิโลละสองบาท
กิโลสองบาท
พี่เพราะพี่อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ชั่งไว้เลยพี่อุ้ยจะคือเหมือนเอาไว้ใช้เองอะ
ไว้ใช้เอง
แล้วเวลาเขามาแบ่งก็คือ
ก็ชั่งกิโลไป
ชั่งกิโลใช่ครับ
ครับผม อืม ก็ ก็คือซื้อ ซื้อมากินแล้วก็ยังแบ่ง มีแบ่งให้กับ
ใช่ครับ
เกษตรกรที่เลี้ยงอยู่ละแวกเดียวกัน
ใช่ครับ
ครับ พาไปดู
ได้แพงแพงโกล่า
เอ่อ แพงโกล่านะครับ
ครับผม
ลงเก็บโกดังแพงโกล่าของพี่อุ้ยนี่สวยนะครับ
แต่ข้างในข้างในอาจจะรกนิดนึง
<laughs>
<laughs>
อันนี้ก็เป็นเปลือกล้าง
ใช่ครับผมเปลือกล้างที่ตากอ่าเหมือนไล่แก๊สไปแล้วเราจะเก็บไว้ข้างในแล้วครับผม
อืม ครับ อ๋อ ครับ
จะเป็นแพงโกล่าพี่ก็ใช้หมดเลยไม่ว่าเกรด A เกรด B เกรด C ถ้าเขามีของก็
ครับ
ให้เอามาให้ได้เลย
แพงโกล่าที่พี่ซื้อมาก้อนเท่าไหร่นะครับ
เหมือนกัน เริ่มตั้งแต่เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทร้อยเมื่อตอนครั้งที่ผ่านมาร้อยห้าสิบก็ต้องซื้อ
ร้อยห้าสิบ
<laughs> ชุดนี้ร้อยห้าสิบก็ต้องซื้อ ตอนช่วงที่ขาดช่วงที่น้ำท่วม
ที่ที่มันขาดจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ แต่สวยอยู่ครับ อันนี้ก็ได้หลายๆที่ได้พี่ที่ทำแปลงหญ้าหลายๆที่
อืม ครับ
เวลาเราของขาดเขาก็ยังหาของมาให้เรา
ก็คือเป็นลูกค้าประจำกัน
ใช่ครับ ถ้าเราเหมือนว่า
ครับผม
อย่างถ้าเรามี แพงโกล่าเนี่ยเก็บเก็บไว้ในโกดังเนี่ยเวลา หญ้าสดเราหมดเนเปียเราหมดเรายังมีตัวนี้ทดแทนใส่ให้เขากินได้เขาก็ไม่มีปัญหาแล้ว
ครับ อืม ครับก็ดู อย่างพี่อุ้ยเนี่ยเรียกว่าเป็นฟาร์มที่ซื้อทุกอย่างจริงๆครับ
ซื้อทุกอย่างจริงๆครับผม ซื้อทุกอย่างจริงๆ
แล้วก็ก็
และคราวนี้อยู่ที่ว่าเราจะจัดการยังไงให้เขากำหนดการกินให้เขายังไงให้
ครับ
อ่า ไม่เสียหาย
ครับ
ลดแล้วต้นทุนให้เราให้ต่ำลงกว่านี้เท่านั้นเองตอนนี้แผนของพี่ก็มีที่จะทำแปลงหญ้าแพงโกล่าเอง
อืม ครับ
อ่าทำแล้วล่ะแต่ ตอนนี้ก็รอเก็บเกี่ยวล็อตแรกใช่ครับผมทำแล้ว
อืม ครับทำไว้กี่ไร่ครับพี่
ทำไว้หกไร่ครับ
หกไร่นะครับ
ครับผม ทำไว้หกไร่
ต่อไปก็ต้นทุนก็จะลดลง
ใช่
เรื่อยๆ
จะลดลงหรือจะเพิ่มค่าแรงคนงานเพิ่มอีกก็ไม่รู้
อันนี้เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่
<laughs> ใช่ครับผมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาชมกันอีกทีนึง
<laughs> ว่าเป็นยังไง ว่า ว่าการซื้อเขาหรือว่าทำเองอันไหนคุ้มกว่ากัน
ใช่อันไหนจะคุ้มกว่ากัน
ครับ
ครับผม
ครับผมสุดท้ายครับพี่อยากให้พี่อุ้ย ฝากถึงคนมือใหม่หนะครับว่าจะเริ่มเลี้ยงอ่ะสำหรับอาหารเราต้องเตรียมอะไรไปบ้างครับ
อืม คนเริ่มเลี้ยงใหม่นะครับปัจจัยสำคัญก็คืออาหารหยาบของเรานี่แหละ
ครับ
เพราะว่า เราต้องการ เอาใบไม้เอาหญ้ามาแลกให้เป็นเงินให้ได้ เราก็ต้อง ปลูก พืชพวกนี้ปลูกหญ้าพวกนี้เอาไว้ให้เขากินเพื่อที่จะเปลี่ยนให้เป็นเงินโดยตัวสัตว์ หญ้าที่แนะนำก็จะมีแพงโกล่า
ครับ
หญ้าเนเปีย หญ้าหวานหญ้าหวานอิสราเอล อ่าแล้วก็อ่า หญ้า ซุปเปอร์ลีฟ ท้ายเขื่อนใช่ไหมใช่ใช่
ครับ
นั่นแหละครับให้เตรียมแปลงหญ้าไว้ให้พร้อม แล้ว มาหาสัตว์พันธุ์ดีเอาไปเลี้ยงกันครับผม
ครับผมคลิปนี้ขอบคุณพี่อุ้ยมากครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะ ก็คอมเมนต์ไว้บอกกันได้เลย ส่วนคลิปนี้ชุมชนคนเลี้ยงแกะสวัสดีครับ